เอาดีกว่า มีอะไรให้อัพเวลไหมนะ ฮะเงินไม่พอ โอ้โห เงินไม่พอทำไงดีอะครับ โอ้โห เงินไม่พอ งั้น ไปขโมยตังค์แม่เติมดีกว่า โอเค เออ ตอนนี้เรามีเงินเป็นล้านแล้วอ่ะ อืม เติมอันไหนดีเนาะเติมเป็นล้านเลยแล้วกัน ไม่อยากจะโม้ โห หมดอีกแล้ว <sighs> เอาอีก เอาอีกวะคนมันรวยอ่ะ เอิมอันไหนดี อันนี้ต่อ เฮ้ย เงินไม่พออีกแล้ว เฮ้ย เงินไม่พอ เติมอีกครับ เติมเป็นล้านเลย เออ เติมเป็นล้านอย่างนี้แหละ โห คนรวย เงินไม่พออีกแล้วทุกคน เงินผมไม่พอ อ๋อสามล้านเลย โอเค เงินผมพอละ ต่อไป อ่า อัพอันนี้ อัพอันนี้ อันนี้ อัพ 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 ตอนนี้ก็ตันแล้ว ไปซื้ออะไรดี คนมันรวยอ่ะ อืม อ่า ซื้อนี้ แล้วก็ซื้ออะไรเพิ่มดี อืม อันนี้อะไรวะ โว้เท่ดี ซื้อ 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 ซื้อเลย เอ้า รัวๆ เอ้า ไม่พออีกแล้ว เราต้องเติมอีกเหรอครับเนี่ย ผมหมดไปเป็นสิบกว่าล้านอ่ะ เออ เติมก็เติมมา สี่ล้านไป อืม ไม่อยากจะโม้เลยอ่ะ เฮ้ย เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ เงินผมหมด โอ้โห เงินหมดอีกแล้ว อ่า เอาไปสักแสนหนึ่งไป เอ้า ไม่พอ เอาไป ไม่พออีกละ เอาไปสี่แสน โอเค พอแล้วเว้ย ต่อไปมีอะไรที่เรายังไม่ได้อีกไหมเนี่ย เอ้า what โอ้โห เปิดอยู่ตั้งนาน เอาแล้วจะซื้อตัวละครยังไงอะ มันหมดแล้วเหรอเนี่ย มันหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ฮะหมดจริงดิ โอเคก็น่าจะหมดแล้วอะนะ อืม อัพไป คนมันรวยอะ คนมันรวย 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 เอ้ย โห ตังค์ไม่พอ โอ้ ไม่น่าไปลบมันเลย เติมเป็นล้าน เออ เติมอีก เติมอีก โอ้รวย รวยเว้ยเฮ้ย อืมอัพเล่นดีกว่า ตังมันเหลือ อ่ะ ตังมันเหลือ เออ ตังมันเหลือ ไปซื้อเล่นๆเลย ซื้อเล่นๆ เอ้ย เออ ซื้อเล่นๆนี่แหละ โอเค โอ้โห เงินเหลือสองพันเติมอีกครับ สี่ล้าน โห ได้เดได้กินมาม่าแน่นอนครับ กินมาม่าเป็นละ เป็นกว่า เป็นปีเลยอะครับ อืม ต้องกินมาม่า เฮ้ย เออ ลืมซื้ออีกตัวละครหนึ่งไอ้นี่ไง โห แล้วต้องมานั่งอัพอีกแล้วเนี่ย เงินจะพอเปล่าเนี่ย โห เงินไม่พอชัวร์ โห เงินไม่พอ ผม เงินผมเริ่มน้อยแล้วอะ อ่า สุดท้ายครับผม บ้านผมจะจนอยู่แล้ว เออ ไป วู้ เย่ เออ แต่อย่างน้อยเราก็มีเงินแบบ เพชร เพชร เพชรเยอะแยะ อืม ว่าไงดี สุ่มเล่นๆละกัน ออกไหมออกไหมออกไหม เฮ้ย ออกไหมออกไหม เฮ้ย ออกครับ ออกซะด้วยเว้ย ออกว่าเดี๋ยว โห ตังค์ผมมันเหลือครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ กินมาม่าก่อน